สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน ตอนนี้เราก็เดินทางมาอยู่ที่กาญจนบุรีอีกแล้วนะครับ บ้านผมเอง กำลังล่องแพ เดี๋ยวชมบรรยากาศโดยรวมครับ ติดแอร์ทุกห้องห้องนอนห้องพัก ต้องอาลาดินเมืองกาญเท่านั้นครับ ขอบคุณพี่ชายครับพี่กุ๊กครับ ที่จัดแพพักให้ เดี๋ยวชมบรรยากาศครับ พร้อมกับสระว่ายน้ำพูลวิลล่าสุดแจ๋ว เป็นไงครับพี่หอม ดูบรรยากาศครับเพื่อนๆฝนตกอากาศกำลังเปิดดีๆ กว้างมากครับเพื่อนๆกว้างมาก เดี๋ยวพาเดินชมดู แพแบบนี้มาเที่ยวต้องอาลาดินเท่านั้นครับ ขอบคุณพี่ชายด้วยครับพี่กุ๊กที่สนับสนุนแพพักให้อีกหนึ่งคืน นี่ส่วนนี้เป็นห้องครัวนะครับ อันนี้เป็นชั้น2ครับ ห้องพัก เดี๋ยวผมค่อยพาขึ้นไปรีวิวดูห้องพักนะครับ ให้ชมบรรยากาศภายนอกก่อน7 คนพอ7 คนพอทริปนี้